เอ่อไม่ยุ่งยากค่ะ
อืม
กระบวนการทำก็แป๊บเดียวรอแป๊บเดียวแล้วก็มีอนุมัติเลย
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ค่ะค่ะเฮียวันนี้เราก็อยู่กันในช่วงรายการอะไรคะเฮีย
อ่ารายการโปรดอีกเช่นเคยเนาะคุณผู้ชมสวัสดีคุณผู้ชมนะครับตอนนี้อยู่กับรายการปล่อยรถสวยๆอีกเช่นเคยชื่อรายการว่า จะเอา มั้ยหล่ะอ่า อ่าสวัสดีครับคุณผู้ชม
ค่ะ
สำหรับวันนี้เป็นรถรุ่นไหนครับน้องอีฟ
วันนี้นะคะเราก็มาอยู่กับเจ้า Toyota All New Vios ปี สองพันห้า ค่ะ รุ่นตัว E ใช่ สีขาวสวยๆแบบนี้เลย ก็คันนี้เนาะก็เป็นตัวท็อปของที่ร้านอยู่กับที่ร้านมาอย่างยาวนาน เพราะว่าคันนี้ดีมากจริงๆ สวยมากจริงๆ ก็วันนี้น้องมีเจ้าของแล้ว จะมีคนมารับน้องไปอยู่ด้วยแล้ว ใช่ ก็วันนี้เจ้าของที่เขาจะมานะคะ ก็จะเป็นลูกค้าผ่านผ่านทางของอีฟแล้วก็ผ่านทางเคสออนไลน์ ก็ เดี๋ยว ช่วงหน้านะเฮียเนาะถึงเราเราถึงจะได้พบกับลูกค้าที่มาออกรถกับทางร้าน
ก็สำหรับช่วงนี้ก็มีโปรโมชั่นทิ้งท้ายไว้กับคุณผู้ชมเป็นคลิปวิดีโอ อ่าน่าจะ ต้อนรับคันสุดท้ายของปีคริสตศักราชไม่พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสิบสี่ สำหรับโปรโมชั่นคันนี้ ไม่ทราบว่าคุณลูกค้าได้รับโปรโมชั่นอะไร
ได้อ่าเดี๋ยวอีฟจะมาบอกเนาะสำหรับเจ้าคันนี้เนาะ Vios คันนี้โปรโมชั่นที่ลูกค้าได้รับนะคะ ก็หนึ่งฟรีค่าจัดค่าโอนสองฟรีภาษีพรบสามดูแลระบบเครื่องเกียร์หกเดือนหรือ หมื่น กิโล อย่างที่สี่ก็จะเป็น ยางใหม่ยกชุดเลยสี่ล้อ แล้วก็อย่างที่ห้าจะเป็นแบตใหม่ อันนี้ก็คือเฮียไม้เพิ่งไปเปลี่ยนให้เลย แล้วก็อย่างที่หกเราได้ให้ส่วนลด หมื่นหกพัน บาทกับทางลูกค้านะคะ ใช่ รับส่วนลดกันเลยหกอย่างสำหรับเจ้าคันนี้
ครับ ก็ขออนุญาต แนะนำ สำหรับคุณผู้ชมที่อยู่ทางบ้านเนาะถ้า อันนี้ขออนุญาตเป็นคลิปวิดีโอกรณีตัวอย่างให้กับเพื่อนๆก็สำหรับ ทางเพจเราก็ได้คำยืนยันมาอีกเคสหนึ่งเนาะมาอยู่ในครอบครัวเราเป็นรถสวยๆคันนี้สำหรับคุณลูกค้าที่เข้ามาซื้อคันนี้ต้องบอกคุณผู้ชมว่า เราจะลบล้างสถานการณ์โควิดแล้วก็ลบล้าง คำพูดของ ตลาดรถยนต์มือสองที่น่ากลัวไปเลยเพราะสำหรับคันนี้คุณลูกค้าไม่เคยเห็นรถเลยคุณผู้ชมแต่ตัดสินใจจองในคลิปวิดีโอถ้าคุณผู้ชมอยากรู้จักเดี๋ยวอีกสักครู่หนึ่งจะให้น้องอีฟพาเข้าไปรู้จักผู้โชคดีท่านนั้น ขออนุญาตวาร์ปไปเลยนะครับ
ค่ะ วันนี้นะเราก็มาเจอกับลูกค้าแล้วนะคะ วันนี้อ่าสวัสดีค่ะค่ะอ่าอันนี้รบกวน
ค่ะ
ให้
ค่ะ
ลูกค้าแนะนำตัวได้เลยค่ะ ว่าชื่ออะไรทำอะไรอยู่แล้วก็ที่อยู่จังหวัดไหน
ค่ะ ค่ะชื่อ เมืองนะคะมีอาชีพค้าขายค่ะอยู่จังหวัดพิจิตรค่ะ
ใช่วันนี้พี่น้ำหวานมาจากพิจิตรเลยจังหวัด
ค่ะ
ข้างๆเรานี่เองนะคะ แล้วก็วันนี้เนาะพี่น้ำหวานเป็นเคสออนไลน์ของอีฟเนาะก็ อีฟอยากจะถามพี่น้ำหวานนะว่า อะไรทำให้พี่น้ำหวานแบบว่า ตัดสินใจแบบ อะไรทำให้พี่น้ำหวานเห็นเจ้ารถคันนี้ก่อนดีกว่า
อ๋อ พอดีว่ากำลังมองหารถมือสองอะค่ะแล้วก็ search เข้า เฟซบุ๊ก เข้าไปเจอเพจของทาง ทางเต็นท์นะคะแล้วก็เลยลองติดต่อสอบถามมาทางแอดมินดูค่ะก็
อืม
search ดูรูปรูปก่อนใน
ในอัลบั้มใช่ไหมคะ
ในใช่ในอัลบั้มค่ะแล้วก็เจอคันนี้ก็เลยถูกชะตาก็เลยลองทักมาถามดูค่ะ
อืมทักมาถามพอดีเลย
ค่ะ
แล้วก็แล้วก็อะไรทำให้พี่น้ำหวานแบบว่าตัดสินใจ ลองทำสัญญาทั้งๆที่ยังไม่เห็นรถคันจริงเลย ยังไม่เคยมาดูรถที่เต็นท์เลย
ก็
แบบอยากสอบถามพี่น้ำหวาน
อ่าลองยื่นลองยื่นเรื่องมาก่อนนะคะเพราะว่าเพราะว่าต้องการใช้รถด้วยช่วงปีใหม่
อืม แล้วก็เห็นพี่น้ำหวานบอกว่า
นะ
ร้านดูไว้ใจได้ใช่ไหม
ใช่ใช่ค่ะร้านไว้ใจได้แล้วก็ดู ดูใหญ่ใช่
<laughs> ดูใหญ่ใช่
ใหญ่และแอดมินน่ารักค่ะแอดมินคุยน่ารักใช่ค่ะ
อืม ขอบคุณค่ะ ก็อันนี้เราก็เป็นที่มาของพี่น้ำหวานเนาะที่ทำให้รู้จัก แล้วก็ได้มาเป็นเจ้าของรถคันนี้ งั้นก็เดี๋ยวช่วงหน้าเราจะมาถามความรู้สึก กับพี่น้ำหวานเนาะที่ได้ออกรถกับที่นี่
ค่ะ
เดี๋ยวช่วงหน้าเรามาคุยกันอีก
ค่ะ
โอเคนี้เราก็มาถึงช่วงสุดท้ายแล้วเนาะอีฟก็ช่วงนี้ก็อยากจะถามพี่น้ำหวานว่าเป็นยังไงมั่งกับการดำเนินการของที่ร้าน ตั้งแต่วันที่พี่น้ำหวานทักมาหาแอดมินในเพจเลย เป็นยังไงบ้างคะ
ก็สะดวกค่ะเอ่อแอดมินมีการติดต่อไฟแนนซ์ให้แล้วก็ไปหาเองถึงที่ค่ะแล้วก็ เอ่อไม่ยุ่งยากค่ะกระบวนการทำก็แป๊บเดียวรอแป๊บเดียวแล้วก็มีอนุมัติเลย
ใช
พัก่ทานข้าวแป๊บเดียวก็อนุมัติได้เลย
ใช่เนาะเพราะว่าเอกสารพี่น้ำหวานก็นิดเดียวครบเรียบร้อย
ค่ะ ใช่ค่ะต้องเตรียมเอกสารมาให้ครบอะค่ะ
เจ้าหน้าที่ก็ตรวจสอบเรียบร้อย
ใช่
ก็ไม่ยุ่งยาก และนี้สำหรับการออกรถกับที่ร้านอ่าอีฟรบกวนพี่น้ำหวานช่วยฝากทิ้งท้ายให้กับทางร้านนิดนึงค่ะว่า มีอะไรอยากฝากไว้ไหม
ก็ ก็สำหรับเต็นท์ไมค์กู๊ดคาร์เก้าเก้านะคะก็บริการดีค่ะแล้วก็รถก็คุณภาพดีแล้วก็ เอ่อตรงปกอะค่ะเขาเรียกว่าตรงปกเหมือนกับที่ดูไว้ใน เฟซบุ๊ก เลยค่ะค่ะ
ขอบคุณค่ะ
ค่ะ
ก็เอาเป็นว่าฝากลูกค้าทุกท่านนะคะ ที่กำลังรับชมคลิปวิดีโอนี้อยู่เนาะก็ถ้าใครสนใจหรือว่าอยากออกรถเหมือนพี่น้ำหวานเนาะก็สามารถทักแอดมินออนไลน์มาได้เลย หรือว่าถ้าสนใจก็เข้ามาดูที่หน้าร้านได้เลยร้านเต็นท์รถยนต์มือสองไมค์กู๊ดคาร์เก้าเก้า เก้า พิษณุโลกค่ะ อยู่ตรงสี่แยกเอ็กซเรย์เนาะเลยโลตัสท่าทองมาประมาณ สี่ร้อย เมตร หรือว่าจะติดต่อผ่านทาง ไลน์ แอดอนุสามารถสแกน คิว อาร์ Code ได้เลย หรือจะติดต่อผ่านทางเบอร์มือถือของเฮียไม้นะคะ ก็สามารถติดต่อเข้ามาได้เลย ก็ฝากให้ทุกคนอย่าลืมมาเป็นครอบครัวเดียวกันนะคะ วันนี้ก็ขอบคุณค่ะ